ก็ไม่เหลือใคร
คิดถึงเสียงนี้มากเลยอ่ะ
อืม
โปรดจงรู้
ตำนานนะ
เอา
เออ
ไว้ ได้ในความหวังดีแค่ได้ชอบเธออยู่ตอนนี้
โอ้ ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพวกเราอีกแล้วนะคะกับช่อง
ตูด Official นะคะ
ตูด Official นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะพาทุกคนมา reaction นะคะ เพลงมุมนะคะของพี่วอเนาะที่เราได้ฟังไปในซีรีส์ครั้งหนึ่งที่รัก
อือหือ
EP 2เนาะทุกคน
ใช
แล้วก็เราจะถือโอกาสมา
่
reaction เบื้องหลังด้วยเนาะเบื้องหลัง่ซีรีส์ครั้งหนึ่งที่รักนะคะทุกคน
ใช
ก็คือเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ แต่ยังไงอย่าลืมกด
ไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพราะว่าเราต้องแบบ
subscribe นะคะ
เราต้องติดตามเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวคลิปก็มาอีกเรื่อยๆนะคะทุกคน
<laughs> แล้วก็เดี๋ยว เราไปเมาส์กันท้ายคลิปนะทุกคน มาเริ่มกันที่เพลงมุมนะคะ
ไป ผมจะไม่ฉลาดแต่ผมก็รู้ว่าความรักคืออะไร อืม
อืม
เจอก็ดีแล้วเพราะว่า
ก็คือเรื่องราวทั้งหมด
อืม
เนาะในซีรีส์แล้วก็เอามาเขียนเป็นแบบเป็นเพลงอะไรอย่างเงี้ย
อ
หากใครคนืหนึ่งมีคำถามสักวันคุณอยากจะพบใคร
ม เวอร์ชันนี้ก็ด
คำตอีบในใจคือใครที่คุณต้องการ
ไม่เหมือนกับในซีรีส์เนาะ
ใช่
เธอคือคนที่ดีพร้อมใครๆต่างพากันชอบเธอ เธอคือคำตอบที่ทุกหัวใจใฝ่ฝันและฉันเป็นคนที่ประทับใจเธอเช่นกันแต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดไป
แอบชอบหรือชอบแอบ เสียงนุ่มมากอะ
ได้แต่ยิ้มให้เธอเบาๆอยู่ในมุมที่เธอไม่สนใจแอบมองดูเธอไกลๆอย่างนี้ต่อไปได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้
อืม
ก็พอแล้
มุมดีอ่ะ
วไม่มี
เนาะ
อืม
เงื่อนไขใดๆในความหวังดีแค่ได้ชอบเธออยู่ตอนนี้ ก็ถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอ
สายตามีเรื่องราวมากอะแบบ
อืม
เหมือนกำลังบอกเล่าอะไรอยู่อะ
หากเราใกล้กันมากกว่า
อืมมีบาร์
อันเนี้ย
นี้
ด้วย
สักวันมันอาจจะไม่ดี
อันนี้เขาจะแสดงคนเดียวเลยใช่ไหม
น่าจะเป็นอย่างนั้น
บางสิ่งในใจฉันอาจทำเธอ
อนันต์วอง
อืม
ลำบา ก็ปล่อยเธอลอยอยู่บนฟ้า
อ่ะ ตึกบาทอีกหนึ่ง
ขอมองดูเธอจากพื้นดิน
ก็ลูกบาศก์ก็เป็นสัญลักษณ์แทนตัว
แค่เพียงได้เห็นเธอฉันก็สุขใจ
ของดิวไปเนาะ หรือว่าเป็น สัญลักษณ์แทนตัวของพี่หยิ่นหรือเปล่า
แล้วแม้ฉัน
เอ้ ย
คนที่ประทับใจ
คิดมากเปล่า
เธอเช่นกันแต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดไป ได้แต่ยิ้มให้เธอเบาๆอยู่ในมุม
อาการเขาตกหลุมรักแล้วเนาะ
มันฟุ้งไปหมดเลยอ่ะเนาะ
ที่เธอไม่สนใจ
เออ
แสงเสริงแบบ
แอบมองดูเธอไกลๆอย่างนี้ต่อ
มี
ไป ได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ ก็พอแล้วไม่มีเงื่อนไขใดๆในความหวังดีแค่ได้ชอบเธอ
อุ๊ย
อยู่ตอนนี้
ทำไมบิลลิสดังอ่ะ
ก็ถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอ
Why เราได้ฟีดกับเจ้าของเพลงเนี่ย
เออ
เนาะ
เขาจะได้ดีใจอ่ะถาม
คิดถึงเสียงนี้มากเลยอ่ะ
อืม ตำนานนะ
เออ ตำนานเพลงแอบรักอะทุกคน
เออมัธยมนี่เด็กมัธยมต้องฟังนะ ต้องเคยฟังอ่ะ
ได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ ก็พอแล้วไม่มีเงื่อนไขใดๆในความหวังดีแค่ได้ชอบเธออยู่ตอนนี้
โอ้ ย
ก็ถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบ
มันทำได้แอบรักอะมึงมันทำได้แค่นี้อะ โอ
กับ้เธอ
ย
เธอแค่เดียวอยู่ที่มุมนี้ ก็พอแล้วไม่มีเงื่อนไขใดๆในความหวังดีพอเรื่องดีๆที่
อุ๊ย
โอ้
มีตอน
ย
แต่เขาว่าไงอ่ะ
นี้ คือการได้รู้ว่าเธอคนนี้ได้มีความสุขแค่เพียงเท่านี้ฉันก็อุ่นใจ
อุ้ยจะร้องไห้นะสงสารน่ะ
โอ้ยทำไมงั้นอ่ะ
โอ้
อุ๊ย
หรอบอล
โอ้โอ้
อุ้ย
ยโอ้ยอะไรกันเนี่ย
<laughs> อุ้ยฝ่ามือได้ทันทุกคน อุ้ยยังไงล่ะเนี่ย จบยังอ่ะ
ได้แอบมองเธอแค่เดียวอยู่ที่มุมนี้ ก็พอแล้วไม่มีเงื่อนไขใดๆในความหวังดี
โอ้ ลงตัว
เรื่องดีๆที่มีตอนนี้ แค่ได้พบเธอ คือการได้รู้ว่าเธอคนนี้ได้มีความสุขแค่เพียงเท่านี้ฉันก็อุ่นใจ
ทำไมอ่ะทำไมมันเหมือนมีนัยยะอะไรสักอย่างอ่ะ ทำไมถึงบอกว่า MV เหมือนแบบไม่สมหวังล่ะ
เออ
รู้สึกชอบมากเลยในซีที่พี่วอร้องไห้รู้สึก มันคือ feeling มันคือความรู้สึกความอัดอั้นของคนแอบรักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราว่าหลายๆคนทุกๆคนอะไรเงี้ยก็น่าจะเคยเจอเคยพบเจอกับตัวเองอะไรเงี้ยน่าจะเข้าใจว่าการแอบรักมันทำได้ดีที่สุดก็คือการส่อง
อืม อืม อืมการส่องใช
การได้เข้าไปดูแบบชีวิ่ตของเขาเฉยๆแต่เราไม่สามารถจะแบบเข้าไปได้มากกว่านี้อะ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือแบบมันคือการบอกเล่าชีวิตคนแอบชอบจริงๆอย่างที่เห็นว่าตอนที่พี่วอพิวแบบ
อืม
ให้กำลังใจอ่ะเออแล้ว
เออเออเออ
ก็ลบอ่ะมันคือคนแอบชอบจริงๆนะเพราะเราแบบ
อืม
เราก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ในฐานะไหน
อืม
เราอยู่ในฐานะที่เราจะแบบควรให้กำลังใจเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันคือการแอบชอบได้แอบมองเธอข้างเดียวอยู่ที่มุมนี้ก็พออ่ะ
อืม เออเขาแบบ เขาอาจจะมองเราเป็นเพื่อนก็ได้แต่แบบแต่เราคิดไปแล้วไงเออ
เพลงเนี้ยคือ
เอ้ยมันจะยังไง
มันคือเพลงของคนแอบรักจริงๆคือเนื้อเพลงแกะมาเรียงกันเนี่ย
อืม
มีให้นะ
<laughs>
ให้เลยแบบ
เนี่ย
มัน ที่สุดอ่ะมันทุกแบบคำเลยนะทุก word ที่ออกมาเนี่ยมันคือแบบ
อื ม
การแอบรักอ่ะการได้แอบมองการได้เฝ้ามองคนที่เรารัก
อืม
แบบเป็นความรักที่ไม่หวังอะไรเนาะมัน
ขอแค่ได้มองขอแค่ได้แบบ ได้อยู่ในมุมของฉันได้ดูเธออยู่ตรงนี้
นี่คือความรักแบบ เด็กมากแล้วเสียงของพี่วอก็ดันไปเข้ากับ
อืม ใช
เพลงเนาะเข้ากับ
่
mood and tone อะไรเงี้ยแล้วมาบวกกับเสียงของต้นฉบับอีกเงี้ยมั่นคือแบบ
อืม ใช อย่างพี่ติ๊กเนี้ย
มันพิเศษอ่ะ
อืม
มันคือความลงตัวแล้วเป็นความพิเศษเป็นแบบใหม่แบบสับเนาะทุกคน
อืมใช่
อยากฝากทุกคนนะครับไปฟังจริงเพลงนี้มันนุ่มหูมันแบบ
อืม
มันถึงมันจะแบบแอบเศร้านิดนึงแต่
เออแอบเศร้านิดนึง
มันก็เป็นเพลงที่เราทุกคนนะคะหมู่ยาวทุกคนอย่างเรานะคะควรฟังนะคะก็ไปฟังได้นะคะเพลงมุมเนาะ
ใช่ อืม
ในช่องของ Rookie Music นะคะก็คาดว่าเขาน่าจะทำเป็นแบบค่ายเพลงละ Rookie อะไร
อืมใช่ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเรามา react กันต่อในส่วนของเบื้องหลังซีรีส์นะคะครั้งหนึ่งที่รักเนาะก็ let's go
ไปเลยจ้า
feel เบื้องหลังที่เราเห็นเบื้องหน้าออกมาแบบผลงานออกมาดีขนาดเนี้ยเบื้องหลังจะเป็นยังไงเนาะ
สวัสดีครับผมเด็กชายนาดลครับผม
สวัสดีครับ ผมเด็กชายธนาคม
เด็กชายนะโด
นะครับ
พบกับรายการบินว่อนกับ
น
เฮ้ยเดี๋ยว
บินว่ากับบอลวินเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
วันนี้เราไม่ได้มาในรายการ บินว่อน
อะไรนี่คืออะไรเนี่ย
เออก็ดูจากเสื้อผ้าหน้าผม
อืม
เราน่าจะอยู่ในแบบ
มปลายปะ
กองถ่าย มปลายใช่
เอ้ยตีมปลาย
ตีมปลายกางเกงแบบ
ทีมเด็กท็อปเหอะ
เอ้ย
โอ้
แต่ก็สั้นเกิน
เนาะ
สั้นเกินอ่ะ
แล้วคู่นี้จะมีไหมล่ะ
วันนี้พบกับเบื้องหลังกองถ่าย
เออยังไงอ่ะ
อะไรครับ
เรื่องอะไรฮะ
แถลงสิ
Best Story นะฮะผม
Best Story ครับผม เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ไอ้พวกนักแสดงจะไม่ค่อยอ่านบทเท่าไหร่ไม่ค่อยตั้งใจเรียนไม่ค่อยตั้งใจทำงาน
ไม่ใช่ แล้วคุณตั้งใจไหม
กองถ่ายผู้ชายอะเนาะ
อืม แล้วข่าวอะไรขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ยยังไม่ถึงไงเรายังไม่ถึง
อ๋อยังไม่ถึง 50
ไปเลยกันดีกว่าครับใส่สัมภาษณ์เลยดีกว่า
ไปเลยเหรอ่ะ
จบเลย
โอเค
นาดนน่ารักอ่ะ
เอ็กต้าคนที่หนึ่งนะครับผมชื่ออะไรครับผม
สวัสดีครับผมเป็นเอ็กต้าวันนี้นะครับชื่อปัดครับผม
เอ็กซ์ต้าเหรอ
โอเคแค่นี้ไปละเอาไปแล้วไป
โอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยน้อยไปน้อยไปน้อยไป
เอาน้อย
แนะนำตัวก่อนมาแนะนำตัวก่อน
เล่นเป็นอะไรนะ
เล่นเป็นตัวละครชื่อไบร์ทนะครับผม
ไบ
เฮ้ย
ไบร์ท
ไม่บายบาย
อะไรครับ
ไบร์ทไบร์ท
เฉย
โอเค
ไบร์ทไบร์ทเฉยๆครับไบร์ทเฉยๆ
ใช่ครับตัวละครไบนี่คือมีความสำคัญกับเรื่องยังไง
ๆเออ
ตัวละครที่แบบหล่อกว่าพระเอก
อ่ะ
หล่อกว่าพระเอกด้วย
ใช่ครับแล้วก็หล่อกว่านายเอกด้วยหล่อกว่านายเอกด้วย
เฮ้ย
โอเค
พระเอกนี่คือใครฮะได้รู้ไหม
ผมไม่รู้แต่ว่าผมว่าผมหล่อกว่า
เฮ้ย
ใช่
จริงๆผมว่าผมหล่อที่สุดในกอง
พี่ใส่จริงเลยเนี่ยที่ไปใช้ในแสดงซีรีส์เนี่ย
ก็แสดงเป็นตัวเองกันหมดเลยอะกูงง
แล้วคือตำแหน่งอะไรในเขาเรียกว่าในเรื่องเป็นเพื่อนเป็นอะไร
ศูนย์หน้า
ปกติในเรื่องอะครับก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับก็พูดบ้างแต่แบบส่วนใหญ่ก็หล่ออยู่แล้วก็เลย
พอปะ
ก็ดีเลย
เออจริง
ปล่อยเลยปล่อยอย่างนี้เลย
ปล่อยลอย ปล่อยลอยเลย
ปล่อยเลย นี่นะผมแล้วก็เป็นเอ็กต้าอีกหนึ่งคน
อื ม
ชื่ออะไรครับผมชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อบีเวอร์ครับ
เล่นเรื่องอะไรรู้ยังอ่ะ
และเรื่อง Bin One The Series
วีเวอร์ก็น่ารัก
เฮ้ย
มันมีด้วยเหรอวะ
มีพอดเดอะซีรีส์หนึ่ง
จะมีเหรออย่าบอกนะ
ติดตามไหมเอาละเข้าทางตอนนี้
จะมีเหรอ เล่นเป็นตัวอะไรฮะ
เอาความจริงเลยใช่ไหมโอเค
ใช่
ความจริง
ผมเล่นเป็นต้าครับในเรื่อง Best Story ครับผม
คือต้านี่คือใครฮะ
ต้าเป็นมือกลองของวงครับผมในวงจะมีเดฟแต่เดฟไม่รู้ว่าใคร
เฮ้ยจริงเหรอ
จำไม่ได้
ใครวะ
มีเดฟแล้วก็มี
คือจำไม่ได้แต่ว่าเขาบอกว่าเห็นทุกแบบบอกว่าเล่นดีมากหล่อเลย
จริงเหรอ
ไม่ค่อยนะคนนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
เออไอเดฟ
แบบไม่ค่อยได้เห็นในบทเท่าไหร่อ่ะ
ยังไงแล้วไง
อ่ะ
ยังไงต่อ
เราเล่น
แม่งรีบข้ามเลย
เดฟก็คือบอลนะครับผมแล้วก็จะมีพี่วอคือเบสเป็นนักร้องครับผมส่วนผมเป็นมือกลอง
เฮ้ย อันนี้คือแบบแนะนำตัวให้คนอื่นแบบหมดเรียบร้อย
แสดงเราเป็นมือกลองแสดงว่าเราต้องตีกลองเก่งมาก
อ้าวเหรอ ก็ไม่ได้เก่ง ยังตีผิดอยู่เลยครับผม
วันนี้เข้าซีนยังไง
ยังเลยเนี่ยมาตั้งแต่
บีเวอร์นุ่มนิ่มอ่ะ
กูด้วยยัง
เป็นผู้ชายแบบเพรส
วันนี้เท่าไหร่เมื่อวานนัดเท่าไหร่นะ
ตื่นตี 5
ตื่นตี 5ถ่ายเท่าไหร่
4 โมง
ฉันชอบผู้ชายแบบนัดโดนอย่างเงี้ยน่ารัก
ตี 4 ตี 4กว่า
ตอนนี้
แต่ไม่ได้ก็ชอบแบบ
ไม่ได้ถ่ายสักซีนเลยครับ
ไม่เราชอบหมดเราชอบหมดเลยแล้วเนี่ย
วันนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นซีนใหญ่ที่ต้องเล่น
นี่เลยฉากนี้เลย
เป็นงานดนตรีงานเขาเรียกว่างานกิจกรรมโรงเรียน
นี่เลยฉากนี้เลย
มันตรงนี้นะ
ทำไม
เป็นรอยแบบรอยเพิ่งตื่น
เพราะว่าแบบ
เพิ่งตื่นจริงๆแหละทักไลน์ไปไม่ได้ตอบเลยนะประเด็น
โอเคฮะถ้างั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงดีกว่าวันนี้ขอบคุณมากครับผมแล้วไปเจอกัน
เจอกัน
ก่อนที่เราจะไปแนะนำคนอื่นเราลืมว่าเราต้องแนะนำตัวเองกันก่อนนะฮะผมนะฮะยินก็เล่นเป็นเรนะฮะ อยู่ในเรื่อง Best Story นะ
คือใครฮะเรเนี่ย
เรเป็นเพื่อนซีอยู่ในกลุ่มของเบสกับไบค์ไบค์ก็เมื่อกี้
เดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวค่อย
โอเคผมเป็นเจฟครับผมเป็นเขาเรียกว่ามือเบส
มือเบส
มือเบสในวงดนตรีก็คือในวงก็จะมี
และโดนก็เล่นเป็นตัวเองค่ะ
เพ
ราะเป็นนักดนตรีอยู่แล้ว
ไอ้ต้าถูกแล้ว
ไอ้ต้ากับไอ้นะ
เบส
จบยัง
จบแล้วงั้นเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ใครกันต่อเนี่ย
ไม่รู้เพราะว่าตอนนี้เขา
ไม่เจอใครเลยตอนนี้
ตอนนี้คือเมื่อกี้เล่นกันอยู่หายไปหมดแล้ว
ไม่รู้ไงว่าจะมาสัมภาษณ์เด็กใหม่มันแบบเขินกล้องอะไรเงี้ยมันจะตัวเด่นๆอย่างเราคนได้ไงวะ
ตัวเด่น เขาให้มันเป็นพิธีกรก็เพราะอะไร
มันความสามารถแหละโอ้ย ไปเดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าครับผม
ไปดีกว่า
กองนี้มันน่ารักไปหมด เด็กในกองเนี้ย เราอวยไปปะ
ไม่นะเมื่อมันเป็นเรื่องปกติ
Welcome to the dark to the dark side นี่ก็คือเบื้องหลังความสำเร็จ
ทีมเบื้องหลังนะคะ
ก็เป็นพระเอกของเรื่องของเราก็คือแนะนำตัวหน่อยครับผมเป็นเล่นเป็นใครครับ
เบสครับ
เฮ้ยเบสนี่คือเป็นใครครับเบส
เป็นภารโรง
เป็นภารโรง
คนหนึ่งที่มีความรัก
เฮ้ย
พบรักกับผอ
ไม่ใช่ได้จริงเลยเนี่ยเรามาอยู่ที่นางเอกของเรื่องดีกว่าแนะนำตัวหน่อยครับผมชื่ออะไร
ชื่อมาสา
มาสาครับเล่นเป็นอะไรฮะ
เล่นเป็นเฟิร์น
เฟิร์นคือใครอ่ะ
นั่นน่ะสิ
เอ้า
นั่นน่ะสิ
เฟิร์นเป็นใครฮะ
อาจารย์บิ๊กมาไงเนี่ย
เป็นเมียน้อยภารโรง
น้อย
เก่งอยู่นะ
น้อยภารโรงอีกทีหนึ่งนะครับผมอันนี้เข้าไปกี่
ทำไม ดูเบื้องหลังอะดูเด็กมากเลยเนาะ แต่พออยู่ในซีรีส์แล้วดูโตมาก
ยังไม่ได้เข้าอะไรเลย ตัดมาที่
อายุแบบ16
อันนี้เป็นเด็กต้าหนึ่งคน
เอ็กซ์ต้า
stand-in ปะเนี่ยหน้าช้ำเนี่ย
เป็นที่เหรอ W X Y W X Y อันนี้แนะนำตัวหน่อยครับผม
ไม่พูดรายการ
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างกันนะไม่ได้
เอา
เฮ้ยอันนี้คือเอาไว้ออกใน W X Y แล้วเนี่ย
สวัสดีครับผมบอล
เล่นเป็นใครครับผมเล่นเป็นใคร
เล่นเบส
เบสคือใคร
เป็นคนคนหนึ่งครับที่อยู่ในเรื่อง
เป็นคน ทำอะไรบ้างวัน
โอ้โห
ถามยาก
มากัน500 คน ใช่
คุณมีกี่คน
ผมมีคนเดียว
เฮ้ย
ไป500 คนปึ๊บเดินไปแค่ผมหนึ่งคน
มันล้มหมดเลยเหรอ
แล้ว250
ตายหมดเลย ยินไม่ได้
มีอะไร
พูดไปเรื่อยพี่วอ
เบอร์หน้าคืออะไรมา
เมคอัพ
เมคโอเคอะไรวะเนี่ย
ตอนนั้นก็กินอย่างเดียวคนข้างหลังอ่ะ
ตัดภาพมาที่พระเอกของเรื่องดีกว่า
นึกว่าจะเดินไปที่พี่คนนู้น ไอ้โมเมนต์
พี่โนตเล่นเป็นอะไรครับ
ข้ามไปนู่นเลยคุณขอเวลาพวกเรากี่นาที
เดี๋ยวที่จะจับเวลาแล้วเนี่ย
คือ airtime
เฮ้ยคุณขอ airtime กี่นาที
เดี๋ยวผมจับเวลานะว่า
จับเวลา
อันนี้คือเท่าไหร่นะ
จับเวลาเลย
ไม่งั้นต้องมีเงิน
ถ้าเกิดคุณพูด3 นาทีก็คือ3
เนี่ยคุณผ่านผมผ่าน
ผมบอกครึ่งชั่วโมง
งั้นครึ่งชั่วโมง
ผมขอคุณแค่3 นาทีเท่านั้น
3 นาที
เฮ้ย
33เมื่อไหร่เสียงหาย
ชื่ออะไรครับผม ยินอนันต์นี่คือเล่นเป็นใครของในเรื่อง
เล่นเป็นดิวครับ
ดิวคือใครฮะ
ดิวเป็นหนึ่งในนักเรียนหนึ่งคน ที่เป็น look cool cool
แล้วที่มีดนตรีมาเกี่ยวเนี่ยคุณเล่นอะไรหรือเปล่า
ผมไม่เล่น key man ที่เหมือนไม่ใช่ key man
แล้วคุณมีงานอดิเรกอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ก็ถือกล้องอีก
ถือกล้องไม่ได้ถ่ายด้วยนะ
ก็ยังถือกล้องอีก
ก็ยังถือกล้อง
ถือเฉยๆ
แล้วคุณมีงานอดิเรกอะไรป่ะ
ผมเล่นดนตรีไง
เขียวเขาเคยเล่นอะไรฮะ
เล่นกีตาร์
เฮ้ย
ได้ข่าวว่าแต่งเพลงด้วยป่ะ
แต่งเพลง
ไอ้ใจคอมึงจะ spoil ในเรื่องอะไร
เอาเป็นว่า จบแค่นี้แล้วกันครับผมไปจบเลย
เฮ้ยคุณอย่าเพิ่ง
เฮ้ยมันยังไม่พอ
วันนี้แล้วเนี่ย
แล้วตื่นตี 5เข้าซีน10 โมง
แล้วเมื่อวานอ่ะ
มันตื่นตี 5
เข้าซีน10 โมงเหรอ
4 โมงเย็น
อ่ะ
เอาหมดแล้วเหรอ
ไม่ต้องเวลา
เฮ้ยเขาอาจจะแบบมีแบบต่อเวลา
ไปได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ให้ถ่ายแล้ว
ไม่ออกกล้องก็ไม่ได้
ไม่ได้
เฮ้ยคุณห่วงเราห่วงเรา ห่วงเรา
ดูกันล่อนดูไปหมดเลยนะมึง
ดูซุกซนอ่ะ
เข้าซีนต่อไปครับผมเอาว่าจบอย่างนี้เลยแล้วกันไปครับผม
ซีนเบื้องหลัง
อินไง อินแล้วเนี่ย
จบแล้วเหรอ
ทุกวันศุกร์4 ทุ่มนะคะ
โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วสำหรับเบื้องหลังนะคะ ครั้งหนึ่งที่รักเนาะเราเห็นเราก็รู้สึกแบบ
อืม
กองนี้มันน่ารักนะ
<laughs> เออน่ารักไปหมด
เฮ้ยกองนี้มันอยู่กันแบบผู้ชายอยู่กันแบบ
อืม
เล่นๆน่ะเหมือนไม่ได้จริงจังอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม แต่แบบเวลาเขาแสดงออกมาเขามันแสดงดีมากเลยนะอืม
เนาะแต่ตอนเขาอยู่เบื้องหลังอะไรเงี้ยเขาสนุกสนาน entertain แบบ
อืม อืม
enjoy มากอะไรอย่างเงี้ยแต่พอผลงานออกมาแล้วแบบ
จึ้งนะ
เนาะสุดหนาเฮ้ยจริงๆคือเด็กทุกคนในค่ายเนี่ยพัฒนาการจากที่เราเคยดูกลรักอะ
อื ม ใช่ใช่
พัฒนาขึ้นมาแบบเยอะมากๆในซีรีส์เรื่องเนี้ยอะไรเงี้ย
อืม อืมแล้วแบบ
ก็คือประทับใจอะประทับใจกับทุกคนมากแบบทุกคนเก่งมาก
อืม ใช่แล้วทุกคนจะเห็นได้ชัดแล้วแบบแต่ละคนนี่คือแบบ แบบเขาเรียกว่าไงอะความสามารถแบบมี skill มีอะไรแบบเพิ่มขึ้นแบบเยอะมากมันแสดงเห็นได้ชัดจริง
เนาะ ดูเป็นแบบ professional ขึ้นมากเลยจากเรื่องแรกที่เขาเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม อืม
ก็ดีดีมากๆอะไรเงี้ยแต่
อืม
EP เนี้ย EP ต่อไปเนี่ยมันจบแล้วไงทุกคนคือเป็นตอนจบของซีรีส์แล้วจริงๆก็แบบอยากให้มีต่ออะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> อืม อืม ใช่
แต่ก็ซีรีส์ต้องมีวันจบแล้วครับทุกคนก็
อืม
ไม่เป็นไรเนาะมาแบบมาเชียร์กันว่า
อืม
ผลสรุปสุดท้ายแล้วความรักของเบสดิวเนี่ยมันจะสมหวังไหมหรือว่ามันจะเดินไปในทิศทางไหนอะไรเงี้ยหรือว่าจะมีเรื่องอื่นต่อไหม
ใช่ อืม เออก็เอาส
ก็ต้องรอลุ้นแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะเรื่องนี้จบก็ไปรอกลรักรุ่นพี่ซึ่งก็ไม่รู้ว่า
ิ อืม ใช่
จะได้ on air เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
รอติดตามกันนะคะทุกคนอะไรเงี้ยสำหรับวันนี้ช่องเราก็ไม่มีอะไรเนาะฝากทุกคนกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดกระดิ่งนะคะเพราะว่าเรามีคอนเทนต์ของหมูยอแล้วก็คอนเทนต์อื่นๆมากมายแบบกำลังจะลงอีกเพียบเลยนะคะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญฝาก
นะคะ อืม อืม ใช่ <chuckles>
Instagram นะคะของช่องเราด้วยนะคะ TOODs OFFICIAL นะคะเดี๋ยวจะขึ้นให้ตรงนี้นะคะทุกคนก็
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ฝากทุกคนเข้าไปติดตามเนาะทุกคนแล้วก็ถ้าคนทุกคนมีแบบคอนเทนต์หรือว่าแบบทุกคนอยากเมาส์มอยซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยสามารถแบบ
อืม อืม ใช่
direct ไปคุยกับพวกเราได้เลยนะคะทุกคนพวกเราก็คือแบบพร้อมตอบเนาะท่านเป็นใน
ใช่ค่ะ อืม
IG อะไรเงี้ยก็คือแบบ
อืม
ตอบได้เลยอะไรเงี้ยหรือ
รวดเร็วรวดเร็วเขาเล่นกันอยู่ตลอดเวลานะคะ
ถ้าอยากเมาก็คือเข้าไปในนั้นเลยนะคะทุกคนแล้วก็เราจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารคอนเทนต์ที่เรากำลังจะทำเนี่ย
เออ อืม
ไว้ใน Instagram ก่อนเนาะทุกคนถ้าทุกคนติดตามก็จะได้เห็นแบบ
ใช่ อืม
คอนเทนต์ต่างๆของพวกเราก่อนเนาะ
อารมณ์แบบ teaser ก่อนอ่ะสัก10-20 นาทีอย่างเงี้ย
ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะสำหรับพวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ